สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งมะเขือเทศอีกคือเก่าครับนี่ วันนี้ก็เริ่มสุกอีกแล้วครับ ใกล้จะได้เก็บแล้วครับ น่าจะ เก็บวันเสาร์นี่ครับวันเสาร์สิฮอดนี่ เก็บวันเสาร์ส่งส่งของวันอาทิตย์ครับ เดี๋ยวพาย่างเบิ่งครับ กำลังงามเลย ครับ วันเสาร์อาทิตย์ ซ้ำนี่ก็เก็บได้แล้วครับนะ เริ่มเปลี่ยนสีแล้ว นะครับนี่สุกแล้วเต็มพวง งามๆคือเก่าครับยังหน่วยใหญ่อยู่ครับเพราะว่า ฝั่งนี้ถือแสงดี ครับ พวงนี้ก็ต้องรออาทิตย์ต่อไปครับพวงนี้ เก็บแต่แดงๆแบบนี้ครับ นี่ครับเป็นหยังที่ต้องแต่งดอกแต่งหน่วยมันครับ เพราะว่าให้มันใหญ่ซ้ำกันให้มันสุกพร้อมกันครับ ถ้าบ่แต่งมันก็สิ บ่ใหญ่อยู่แล้วครับแล้ว ไอ้หน่วยปลายๆมันนะมันสิบ่ค่อยใหญ่ นี่คือจั่งซี้ก็เริ่มบ่ใหญ่แล้วครับนะ มันคือเป็นเหี่ยวๆเนี่ย คันบ่แต่งมันก็ หน่วยน้อยครับมันสุกบ่ทันหมู่ เราก็ต้องตัดถิ้มหลาย ตัดถิ้มหลายแล้วมันสิเน่าสิเละคาสวนครับ เบิ่งนี่ขนาดแต่งนะครับยังบ่ใหญ่อยู่ครับ ก็ต้องถิ้มครับ ส่ำนี้ก็เก็บได้แล้วครับ อากาศเย็นๆครับมื้อนี้ฝนรินมานิดหน่อย งามๆคือเก่าครับพี่น้อง น่าสิได้อีกประมาณ สองเดือน สองเดือนก็เริ่ม สิบางๆลงแล้วครับหน่วยก็สิบ่ใหญ่ครับ สี่หน่วยแน่ห้าหน่วยแน่ครับ แล้วแต่คนแล้วแต่ วิธีการแต่งครับพิจารณาเอาครับ เราก็สิเบิ่งว่า เป็นตาใหญ่บ่ตอนเราแต่งดอกมันครับ ประสบการณ์ผู้ใดประสบการณ์มันครับ ยอดนี้ก็ อาจสิ มือหนักไปนิดนึงครับก็ ยอดหักครับ เหลืออยู่สองพวง ขะแดงมันนี่ก็ ก็ต้องพยายาม หลีออกนำครับ เวลาตัดใบเวลาแต่ง เพราะว่าสิแย่งปุ๋ยแย่งอาหารครับนะ เห็นบ่ ขะแนงก็ หลีออกได้ครับน้อยๆนะ มันออกง่ายอยู่ แต่ว่าขันใหญ่ก็ต้องใส่กรรไกรครับ งามครับ สวยมาก เบิ่งครับ เบิ่งมุมสูง ยอดท่านได้พันอยู่ครับ นี่ก็แต่งได้ สวยงามอยู่ หลังคาจะเป็นผ้ายางครับเป็นพลาสติก นะครับเบิ่งจังซี่ครับนะ เห็นบ่ หน่วยไปปลายมันเนี่ยมัน มันสิบ่ใหญ่อยู่แล้วเราก็ต้องตัดถิ่มตอนมันน้อยๆครับ เพราะว่าบ่ให้มันหกสวน คันลูกใหญ่มันสิมาเน่ามาสุกมาเน่าคาสวนครับมันสิ เกิดโรค ช่วงนี้ก็ยังเอาหาหน่วยอยู่ครับ ว่า รุ่นสิพันต่อไปนี่สิเอา สี่หน่วยครับ มาเบิ่งพวงนี้ครับโอ้ยางดกเลย จักหน่วยอันสองสี่หกแปดสิบหน่วยครับ เราก็สิแต่งตัดออกเอาแค่หาหน่วยครับ เพราะว่านี่ไปปลายมันเนี่ยมันบ่ใหญ่อยู่แล้วครับ เราสิเอาสี่หาหน่วยแรกครับ เพราะว่าหน่วยมันสิใหญ่ มันสิขายเป็นพวงครับ เห็นบางสวนเพิ่นสิเก็บเป็นหน่วยครับเก็บแต่หน่วยสุกครับ แต่ว่าอยู่นี่สิเก็บ เป็นพวงไปเลย เก็บเป็นพวงกันเลยครับนะ เป็นพวงเป็นพวงไปเลยนะ เป็นรุ่นเป็นรุ่นไปครับ งามๆครับ